พรีมายาเราขายสินค้าที่ดูแลสุขภาพของความงามในเรื่องของรูปร่างและก็ผิวพรรณเรียกได้ว่าตอบโจทย์ความสวยของยุคนี้ทั้งหมดเลยค่ะอ๋อที่เห็นนั่นยังไม่หมดนะคะ มีอีกตัวเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนที่แล้วคือเซลเซล่าคอลลาเจนอาหารผิวของเรา พรีมายาและไฟเบอรี่อยู่ในตลาดออนไลน์มาแล้ว 6 ปีค่ะ ถ้าเป็นตัวพรีมายาเนี่ยจะช่วยในเรื่องของบล็อกไขมันใหม่แล้วก็สลายไขมันสะสมต่างๆ คนที่อยากลดน้ำหนักลดสัดส่วนต้องจัดตัวนี้ไปเลยค่ะ ส่วนตัวไฟเบอรี่เนี่ยนะคะ จะเป็นตัวที่ช่วยปรับสมดุลระบบขับถ่าย ใครที่ขับถ่ายยากเนี่ยตัวนี้ต้องมีติดบ้านสองตัวนี้ทานคู่กันคือสัดส่วนและน้ำหนักลดไวมาก และนี่คือน้องใหม่ของพรีมายาทั้ง 3 ตัวเลยนะคะ ตัวแรกเลยตรงกลางนี่จะเป็น แคลเอสนะคะ น้ำชงคุมหิวอิ่มนาน ตัวนี้เป็นเบาหวานมีโรคประจำตัวก็สามารถทานได้ น้องไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ บอกเลยว่าทานต่อเนื่องน้ำหนักและสัดส่วนลดลงอีกด้วยค่ะ ทั้งไบโอเวจี้และเซลเซล่าถือเป็นน้องใหม่ของแบรนด์พรีมายาเลยนะคะ แต่ว่ายอดขายก็ไม่แพ้สินค้าตัวอื่นเลยไบโอเวจี้จะเป็นวิตามินผักที่ช่วยเรื่องขับถ่ายนะคะ มาในรูปแบบดีท็อกซ์ส่วนเซลเซล่าจะเป็นคอลลาเจนในรูปแบบน้ำชงนะคะ ตัวนี้ใครรักผิวนะคะ อยากมีผิวออร่านะคะ แน่นอนเลยว่ามีติดบ้านนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สินค้าทุกตัวในแบรนด์พรีมายาได้รับอย.ถูกต้องชัดเจนนะคะ ผู้บริโภคมั่นใจได้เลยนะคะ ลูกค้าทุกท่านมั่นใจได้เลยว่า สินค้าทุกตัวของเรามาในราคาที่จับต้องได้ อีกทั้งสารสกัดพรีเมียมนะคะ และยังได้ในเรื่องของคุณภาพความปลอดภัยด้วยค่ะ